เบิ่งพี่น้องฝนตก ฝนตกมันพัด ลมแฮงหลายเนาะค่ะ มันพัดอันนี้มาทางนี้เบิดเลยนี่ พัดหญ้ามาแขวนทางเฮาเบิดเนาะค่ะ เบิ่งน้ำไหลบักแฮง ฝนตก ฝนตกแฮงค่ะพี่น้อง ลมแฮงหลายมันก็ไหลพัดมาทางนี้เบิด ไหลขวดมาทางลานเฮาเบิดเนาะค่ะเนาะ อ่า ซุมหญ้าซุมยุงก็มาทางนี้เบิดอรดมาแล้วเนาะค่ะ ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องเบิ่ง เอ่อ เบิ่งวิวทางหลังบ้าน หนองน้ำทางหลังบ้านเนาะค่ะ อายุนี่ก็ ร้านก็บ่แม่นร้านดีบ่แม่นร้านคือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดพอได้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยรั่วดอกว่า มันก็อยู่ได้แบบสบายสบายอยู่ดอก กันฝนได้กันแดดได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละค่ะ มันก็บ่แม่นบ้านเนาะค่ะก็อยู่ไปเฮามาทำมาหาอยู่หากินแม่นบ่ อย่าเบิ่งที่บรรยากาศหลังบ้านค่ะฝนตกมา เอ้า